นี่ครับปลาครับปลาครับ จับเอาดีไหมจับเอาดีไหม ดูทำไมมันอยู่ดีๆจ้ะ <laughs> นั่นนะครับปลาครับ แทบจะจับตัวได้แล้วปลา แกล้งกันหรือเปล่าโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ <laughs> นี่ครับปลา พอส่องไฟแล้วมันอยู่จึ๊กเลยครับดูที่ครับนี่ครับ นอนหลับสบายเลยครับ โอ้ยทำไมขึ้นมาอยู่ตื้นจังอะจ๊ะ
ก็อย่าไปจับมันสิ
เอากระหยอกหลับเหรอ หลับเหรอ นี่คือแสงจากไฟฉายคาดหัวนะ เหมือนไฟรถยนต์เลย น้องส่องให้รถสิ ส่องให้รถนู่น ส่องให้บ้าน เห็นบ้านทั้งหลังเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปส่องปลากันนะ ไปส่องปลาส่องในน้ำนะมันจะเป็นยังไงนะ เห็นไหมอันนี้คือแสงสีขาวนะ แจ้งเหมือนกลางวันเลยเห็นไหมเห็นตัวปลาไหม ทุกวันเยอะมากเลยนะมันขึ้นมานอนอยู่ข้างคันเนี้ย
มีปลาปลา
นี่ปลาครับปลาครับ เจอปลาแล้วครับนี่ครับดูที่เอาเอาหัวเดียวก่อนเนาะ อันนี้แสงสีขาว ไม่ต้องส่องตรงปลานะเพราะว่ามันขาวมันดูไม่ออกนี่ครับ ริมริมตลิ่งริมตลิ่งนั่นน่ะ ยืดออกไปนิดนึง ไฟออกไปนิดนึง นั่นแหละครับปลาครับ แทบจะจับตัวได้แล้วปลา แกล้งกันหรือเปล่าโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ <laughs> นี่ครับปลา พอส่องไฟแล้วมันอยู่จึ๊กเลยครับดูที่ครับนี่ครับ นอนหลับสบายเลยครับ ไม่ไปไหนครับ เอาเสียงสีเหลืองนี่เนาะ แสงขาวออกแสงเหลือง เนี่ยที่เขาว่าแสงแสงเหลืองสำหรับส่องสัตว์มันจะส่องทะลุน้ำได้ดีกว่านะ ก็ไม่รู้แล้วแต่คนชอบครับอันนี้คือแสงสีเหลืองนะ นี่ครับปลาตัวเป็นๆครับสมมุติว่าไปส่องปลาใช่ไหม ปลาเยอะ ที่เราอยู่นี่มันกลางทุ่งนาบ่อกุ้งนะ น้องส่องข้างๆนะนี่ครับปลา เนี่ย เห็นชัดเจนขนาดไหนสมมติว่าจะส่องกบส่องปลาใช่ไหม ลองสีเหลืองดิ เนี่ยถ้าไฟแสงสีเหลืองมันมัน ดูชัดเจนกว่ากันนะนะ เนี่ย อันนี้คือแสงสีเหลืองนะ ไม่รู้เราดูในตาเปล่ามันก็แจ้งดีแต่พอดูในกล้องมันอาจจะไม่เท่าไหร่น่าจะพอรู้เรื่อง
นี่
โอ้ยตัวนี้จะขึ้นฝั่งอยู่แล้ว <laughs> น้องอย่าส่องแสงแสงสิสักแสงหนึ่ง นี่ครับปลาครับปลาครับ จับเอาดีไหมจับเอาดีไหม ดูทำไมมันอยู่ดีๆจ้ะ <laughs>
นี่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 
สนุกมากมาหยอกปลาแกล้งปลา แล้วไม่ได้จับไม่ทำอะไรนะถ่ายให้ดูเฉยๆนะ
อืม
เราจะโชว์ไฟเราว่ามัน เดี๋ยวเราจะให้ดู ไฟฉายตัวนี้นะเวลาเราแขวนนะมันก็สว่างวงกว้างเหมือนกันนะ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาลองเปิดไฟฉายตัวนี้ดูนะ สมมติว่า เราไปตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าอยู่ตามท้องไร่ท้องนาอยู่ตามเถียงเถียงไร่เถียงนาในป่าในเขานะ เนี่ยมันสว่างเลยนะ สว่างเป็นวงกว้างเหมือนไฟตุ่มเหมือนไฟบ้านเลยนะ เนี่ยมองเห็นชัดเจน เดี๋ยวเราจะให้ดู ความส่องไกลความสว่างของไฟฉายตัวนี้นะเริ่มต้นด้วยแสงสีขาวก่อน ค่อยๆเปิดนะ นี่เปิดสุดแล้วนะ นี่ครับนี่ครับมันส่องได้ไกลมาก น้องยกขึ้นสูงๆนะ เออ นู่นแหละครับ ทีนี้เราจะให้ดูแสงสีเหลืองนะ แล้วก็ส่องไกลๆ ยกขึ้นสูงนิดนู่นแหละครับ แสงสีเหลืองก็จะประมาณนี้ คือมันส่องสว่างส่องได้ไกลทั้งคู่นะ เนี่ยฝั่งขวานี่เป็นสีขาวนะ ฝั่งซ้ายเป็นแสงสีเหลืองลองส่องคู่ๆกัน ส่องไปไกลๆพร้อมๆกัน นั่นแหละครับ ทีนี้เราจะสมมุติว่าไปส่องในป่านะ สำหรับคนกรีดยางคนเดินป่าใช่ไหม เราจะไปดูในป่ากันว่ามัน มองเห็นชัดขนาดไหนนะ เนี่ยเข้าไปตรงนี้นิดหนึ่งเนี่ยตรงนี้ข้างหน้าเราคือป่าพร้าวป่าปาล์มนะ ช่วงนี้ฝนตก เราจะทดสอบทั้งแสงเหลืองและแสงขาว นี่ครับ ต้องยกสูงอีกเท่าเทียมหัวตัวเอง นี่ในป่านะส่องค่อยๆหมุนไปฝั่งขวา เออ นี่ข้างข้างขวานี่มอง เออ นี่ในป่านะสมมติว่าในป่า ในป่าก็จะประมาณนี้นะ โอเค ครับผม ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งไฟฉายให้ลูกค้านะ สำหรับใครที่สั่งไฟฉายจากเรานะได้ของใหม่แกะกล่องทุกคนนะ แล้วก่อนจะส่งเราก็จะตรวจเช็คความเรียบร้อย ว่าใช้งานได้ดีไหมนะ สายส่งสายชาร์จยังใช้ได้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะ ได้ของใหม่แกะกล่อง ไม่ต้องกลัวว่าสั่งแล้วจะได้ไม่จะได้ไม่ตรงปกนะ สั่งอีกรุ่นได้อีกรุ่นอย่างนั้นไม่ใช่นะ นี่ของใหม่แกะกล่องทุกอัน ส่งจริงแน่นอนครับ